พื่อนไหมไป ไปพี่ปอไปเล่นกับเพื่อนไปลูกไปมาเร็วเร็วอ่ะชายเล็กชายเล็กชายเล็กโอ้ย อะตอง ชายเล็กอะอะตองปอกไปไหมเนี่ย ปอกไปไหมไป ไปแอดเปิดประตูอ๋อรั้วเปิดแล้ว เอออันนี้ก็อ่อน ปอกไปไหมไปลูกไปไป ไปปอกไป ไปปอกไปดูดู ดูความรัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนไหนพูด ไอตองพูด ตังตัง ตังตังนอนเหรอลูก อากาศเย็นใช่ไหม
ดูปากกับแตก
อากาศเย็นไหน
นั่นแหละข้างหลัง
แต๊กแต๊กเป็นไรเอ้า แต๊กเป็นไร
กดอะไรต่อย
ฮะเมื่อวานยังไม่เป็นเลย แต๊กเป็นไร แต๊ก เฮ้ย เป็นไร อะไรลูกอะไรคะชาลิกดูดูหน้าพี่แต๊กก่อนแต๊กเป็นไรลูก เป็นไรอ้าว อืมเขาขอดูลูกเขาก่อนได้ไหม ตังตังเมื่อคืนนี้แต๊กไปทำอะไรมา บอกสิ แต๊กไปทำอะไรมาลูกฮึแต๊กไปทำอะไรมาฮึ โอ้ยอะไรล่ะลูกเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปร้านค้าลูกเดี๋ยวไปร้านค้า เดี๋ยว ซื้อโอ้เมื่อกี้
ปิดประตู
หนูร่วงเยอะเลย
เนี่ย
กี่ กี่ฮึ ชายเล็ก
อ่ะมันโผล่ไปนั่นเนี่ย
กี่ กี่ บุ้งกี๋หนูมองอะไรลูก ดู มุมมองของพี่บุ้งกี๋ มุมมองของพี่บุ้งกี๋เช้านี้ฮะ ฮึฮึฮึ ป๊อกไปไหมเนี่ย ไปไหม ไปไหมคะ ป๊อกไม่ไปหรอกเอาคนไปนะเดี๋ยวคนกลับมา โอ้ย ร้องอะไรลูกแค่นี้
ตัวตี
เอออะไรลูก
ตีตู
เดี๋ยวรอกินข้าวรอกินข้าวรอกินข้าว
ไม่ดี
รอกินข้าวรอกินข้าว ไปไป โอ้ยตังตัง
เนี่ยเป็นเป็นเปลว
เปี้ยเปี้ยเปี้ย โอ้ย เสียง เสียงอ่ะดูดูเขาตี เงียบเงียบเงียบฟังเสียงเขา อึ๊บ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  เอาไม่เห็น ผู้ชายบ้านนี้เป็นอะไรร้องทำไม โอ้ เออ
ตีตูดิ
เอาตีตีตีเขาจะตี โอ้เขาจะ โอ้ โอ้ โอ้
ตีตูดิตีตู ตีตูดิ
โอ้โอ้หมาเขาไม่รู้
โอ้พ่อกับลูก พ่อกับลูก
โอ้เขาตีเขาตีหนูโอ้โอ้เขาตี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 โอเคโอเค โอเคโอเค รอกิน รอกินข้าวนะ เออน่ะน่ะน่ะรอกินข้าวนะตองเข้ามือหน่อย เข้ามือหน่อยมาแต่เมื่อวานแล้วไม่เห็นเลยตองนี่ เข้ามือหน่อยเข้ามือหน่อยโอเค โอเคโอ้ยโอ้ยไม่จับหรอกไม่จับหรอก เนี่ยไหนบอกจะไม่จับไง <laughs> เช้าอยู่ลูกยังเช้าอยู่ เออ ตังตังจุ๊บจุ๊บให้หน่อยจุ๊บจุ๊บค่ะ